สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลในเดือนกันยายนนะคะ พี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ใครที่ฟังแล้วพลังงานตรงก็ลองไปปรับใช้ปรับคิดดูสำหรับใครที่ฟังแล้วไม่ตรงนั่นก็แสดงว่าในเดือนนี้ไพ่ไม่ได้บอกเรื่องราวของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้พี่หญิงมีช่องเพจ Facebook แล้วนะทำใหม่แล้วนะคะ จากช่องเดิมที่ถูกขโมยไป ก็เป็นชื่อช่องเดียวกับ YouTube นะคะ Yungying Tarot ทุกคนไปดูแล้วก็ติดตามคลิปสั้นได้ช็อตวิดีโอได้นะคะ อ่ะไพ่ใบแรกของคุณนะคะ King of Wands ชาวราศีตุลเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างที่จะเก่ง เป็นหัวหน้าคนเน้นในเรื่องของการทำงาน มี passion ในการทำงาน มีเสน่ห์ทำงานเก่งมากอ่ะ เป็น working man working woman นะคะเจ็ดดาบ แต่มีบางครั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณทำอะไรไม่ค่อยบอกไม่ค่อยกล่าวคนรักหรือเปล่า ระวังว่าสิ่งนี้มันจะทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ในความสัมพันธ์เป็นไปได้ ไปไหนไม่บอกทำอะไรไม่บอก หรือเป็นอะไรที่มีโลกส่วนตัวจนไม่อยากบอกไม่อยากพูด วางแผนอะไรก็ไม่บอกเงี้ยนะคะเจ็ดดาบทำให้อาจบางที คนของเราความคนใกล้ชิดของเราอาจจะเกิดความไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจได้ด้วยสำหรับบางท่าน ในความสัมพันธ์ของคุณพี่รู้สึกว่าอดีตที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือน The Hermit มันเหงาอ่ะทำไมมันมีความสัมพันธ์แบบเหงาเหงาเหมือนมีคู่ถ้ามีแฟนแล้วก็เหมือนคนโสด อยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ค่อยคุยกัน อยู่แบบโลกส่วนตัวมากจนเกินไป บางคนมีแฟนเป็นชาวราศีกันนะคะ หรือคุณอาจจะมีแฟนที่อายุมากกว่าคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว ชอบอ่านหนังสือ รวมถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน อาจจะมีอะไรแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยคุยกัน แยกห้องกันนอน หรือห่างกันสักพักอยู่ในช่วงของการคิด อยู่ในช่วงของการตรึกตรองทบทวน ดูว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนก็ได้นะคะซึ่งมันมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์คุณด้วย เด็กคนนี้เป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภหรือชาวราศีกัน เนี่ยอาจจะมาเป็นตัวแปรที่ทำให้ปัญหาของคุณเกิดขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ ความสัมพันธ์นี้มัน ไม่ค่อย คือทำอะไรบางทีไม่บอกอะเกี่ยวกับเด็กคนนี้ค่ะ เดี๋ยวดูอีกก่อน10 เหรียญ อนาคตไพ่อนาคตดูปัญหาก่อนนะคะ ปัญหาคือ The Lover ตอนนี้มันมีคนใดคนหนึ่งที่ ไม่เชื่อใจ เกิดความไม่เชื่อใจในความสัมพันธ์แล้ว ถามว่ารักกันไหม The Lover แน่นอนเป็นคนรักกัน แต่ณตอนนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เกิดความคลางแคลงใจ ไม่มั่นใจแล้วเฮ้ยความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์นี้มันใช่จริงๆเหรอ อะไรประมาณนั้นเกิดขึ้นนี่คือปัญหาของคุณนะคะ มันเหมือนกับมันมีการแบ่งความรักอะค่ะ บางคู่มีเรื่องราวของการปิดบังซ่อนเร้น มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตกลายเป็นรักสามเศร้าหรือกลายเป็นตัวเลือกหนึ่งในชีวิตความสัมพันธ์ได้เนี่ยเด็กคนนี้อย่างที่พี่ว่านะโดยเฉพาะเด็กคนนี้นะคะที่เข้ามา ทำให้เกิดปัญหาในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวหรืออาจจะไม่ใช่ชู้สาวก็ได้ทั้งนั้น การช่วยเหลือ ใครสักคนหนึ่ง ที่คุณรักการช่วยเหลือการให้ความสนใจอีกคนหนึ่งที่คุณรักเหมือนกัน อาจจะเป็นหลานอาจจะเป็นลูกติดอาจจะเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นที่เป็นอายุน้อยกว่าคุณ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่สร้างมาทำให้ปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณ มันเกิดขึ้น ทำให้คู่ของคุณเกิดความไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อแล้วว่าคุณรักเขาไหม รวมถึงตัวคุณเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อย เน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในลักษณะของหวานอยู่แล้วหวานแหววแต๋วจ๋าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะ ทำงานเยอะอยู่แล้วด้วย นะคะ ความรู้สึกลึกๆของคุณจริงๆแล้วคุณรักคู่นะ คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคุณรัก คุณอยากจะมอบสิ่งดีๆให้อะแต่มันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกที่คุณคิดจะทำอะ สุดท้ายมันก็เป็นแค่ความคิดที่คุณยังไงคุณก็ยังไม่ทำเกิดขึ้นอยู่ดี หรือจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มัน เหมือนมันย้อนแย้งในตัวเอง เป็นคนที่ไม่มีความโรแมนติกเป็นคนที่ทำสิ่งพวกนี้ไม่เป็นแต่ใจลึกๆอยากจะทำให้เขา แต่มันทำไม่ได้ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย นะคะในความรู้สึกลึกๆของคุณตอนนี้คุณกำลังมองไปถึงอนาคตข้างหน้าค่ะ นะคะคุณ ยังจับมั่นนะในความสัมพันธ์นี้คุณยังจับมันมั่นอยู่ คุณยังยึดความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่พี่ก็ยังรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์ของคุณ ที่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบ10เหรียญเนี่ยมันมั่นคงอะ แต่มันมีการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะ พี่ต้องเน้นตรงนี้บางทีพี่อาจจะย้ำไปย้ำมานะคะทุกคน แก้ไม่หาย เนี่ยแหละเป็นเรื่องราวของชาวราศีตุลขอดูใบสุดท้ายหน่อย7เหรียญ มันเหมือนความสัมพันธ์มันนิ่งอะค่ะทุกคนค่ะ มันเหมือนมันเดินมาถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วอะบางคนอยู่กันมานาน6ปี7ปี แล้วความหวือหวาในชีวิตเป็น Hermit มันไม่มีอะค่ะ มันไม่มีความหวานมันไม่มีอะไร บางคู่พี่พูดตรงๆนะในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่มีในเรื่องราวของ passion สัมผัส รวมถึงในเรื่องของแบบลึกซึ้งนั้นเกิดขึ้นก็ยังได้เลยเนี่ยสิ่งนี้แหละ มันก่อให้เกิดความรักที่มันสั่นคลอน ถามว่ามันแย่ไหมในความรู้สึกของพี่มันไม่แย่เพราะความสัมพันธ์ของคุณมันมีเรื่อง หลักประกันหลักฐานไม่ใช่หลักฐานสิหลักประกันอะ ชีวิตที่มันมั่นคงอยู่แล้วอะ หมายถึงเรื่องเงินเรื่องการหาเงินดูแลจุนเจือครอบครัวอย่างเงี้ย มันไม่ได้ขาดตรงนี้ค่ะมันมี เขาก็ดูแลคุณดีคุณดูแลเขาดีคิดสลับกันเอานะคะแต่มันขาดสิ่งที่มันขาดคือมันเป็นขาดเรื่องความรักนี่ The Lover The Lover คือตำแหน่งปัญหาเลย เพราะฉะนั้นขาดเรื่องความรักขาดเรื่องการมี passion ขาดเรื่องการมีความสัมพันธ์ ไม่มีความสัมพันธ์กับคู่ก็ได้เนี่ย นี่มันคือปัญหามันมาพร้อม The Hermit แยกห้องนอนกันแล้วอยู่ด้วยกันมานานไม่มีแล้ว passion กอดกันหอมกันเหมือนเดิมไม่มีแล้ว นี่คือปัญหาแล้วคุณจะแก้ปัญหายังไง พี่ยังรู้สึกว่าชาวราศีตุลยังรักคู่ยังมีความรัก โกรธกันทะเลาะกันเขางอนคุณก็ง้อเนี่ยคุณยังง้อเขาอยู่เลย แต่สุดท้ายพอง้อไปง้อมาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะมันเป็นตัวตนของคุณไงคะ แก้ยากเหมือนกันนะตัวตนเนี่ย ขอดูหน่อยค่ะ It is safe for you to love มันเป็นปลอดภัยที่จะรักแล้วแหละ แต่ไพ่พยายามบอกว่าการให้และการรับอ่ะ มันต้องมีเท่าๆกันอยากให้เขารักเราอยากให้เขาสนใจอยากให้เขาดูแลเราคุณต้องสนใจเขาด้วย อยากให้เขาแสดงออกอยากให้เขาหอมคุณคุณก็ต้องหอมเขาด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นการให้และรับซึ่งมันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะสูงที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนะคะนี่คือไพ่นางฟ้าบอก ขออีกหนึ่งใบค่ะ พี่ค่อนข้างรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพา ไพ่แองเจิลมาบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ลักษณะแบบพึ่งพา ต่างคนต่างต้องพึ่งพากัน คุณก็ต้องพึ่งพาเขา เขาก็ต้องพึ่งพาคุณ จากกันได้ไหม ไม่จากกันหรอก ครอบครัวมั่นคงดีอยู่แล้ว ทำไงให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น นี่แหละค่ะ The Lover นี่แหละ การให้ความรัก การดูแลเอาใจใส่กันที่มากยิ่งขึ้น การมีอะไรสัมผัส เนี่ย กายสัมผัส ภาษากายอ่ะ กอดกัน หอมกัน เหมือนกับตอนรู้จักกันแรกๆอ่ะ ลองทำดูก็ได้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำนะ แต่เพียงแต่คุณไม่ทำแค่นั้นเอง พี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไม่กล้าหรืออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็คือชาวราศีตุลค่ะ ทีนี้ในเรื่องของคนโสดนะคะ โสดมาค่อนข้างนาน พอสมควรนะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีใครเข้ามา มีการเริ่มต้นใหม่ มีการพูดคุยใหม่ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ หรืออายุมากกว่าคุณเยอะๆ เป็นชาวราศีกัน เป็นชาวราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกันก็ได้ หรือเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติด รวมถึงคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ เพื่อนเก่า เพื่อนแก่ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะ หรือคนรักเก่าๆ ที่เคยคบกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่น puppy love อ่ะ อาจจะหวนกลับมาในชีวิตของคนโสดได้นะคะ พ่วงด้วยลูก พ่วงด้วยเป็นลูกติดมาด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์นี้พี่ถามพี่หญิงว่ามันค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ไหม ไพ่มันขึ้น7ดาบในตำแหน่งปัจจุบัน เพราะฉะนั้น7ดาบคือเรื่องของการมันยังไม่น่าไว้ใจ หรือตัวคุณเองมันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ไว้ใจความสัมพันธ์นี้ คุณยังไม่ไว้ใจคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เรียนรู้ได้ไหมสำหรับพี่เรียนรู้ได้ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูดีๆ แล้วก็ใช้เวลาไป บางคนมีการสืบเสาะด้วยนะ ทางโซเชียล ลองดูซิ เป็นยังไง ยังไง มายังไง มายังไง อีแบบไหนนะคะ ช่วงนี้ก็โซเชียลมาหนักนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่มีอะไรลับลมคมใน ไพ่7ดาบอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณที่คุณยังไม่ไว้ใจเองก็ได้ อนาคต10เหรียญ คุณอาจจะสร้างครอบครัวคนคนนี้ได้ ถ้าเขาไม่มีใครนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะคะ แต่ถ้าเขามีใครอยู่ คุณก็ต้องดูให้ดีๆเหมือนกันว่าเขามีใคร ถ้าเขามีใครอยู่ นั่นแสดงว่าเขาเข้ามาในลักษณะที่ว่าเขาไม่ได้จริงจังกับคุณ Knight of Cups เข้ามาแบบยังเป็นคนเจ้าชู้ เข้ามาแบบยังไม่ได้คิดอะไร เป็นคนเก่ากลับมานี่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจค่ะ The Lover มาแล้ว แต่ปัญหาของคุณมันเป็นไพ่ The Lover มันอยู่ในตำแหน่งปัญหานะคะ มันยังเป็น choice เป็น มีเรื่องของความ ถูกใจเข้ามาแต่คุณยังเป็นหนึ่งเป็นตัวเลือกหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ คิดสลับกันเอา เขาอาจจะเป็นตัวเลือกของคุณคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง นะคะความสัมพันธ์นี้ยังคงต้องดูกันต่อไป ยังคงต้องดูกันต่อไปค่ะค่อยๆเรียนรู้กันต่อไปบางคนยังเลือกที่จะคุยกับใคร สองคน พี่รู้สึกว่ามีสองคนดินกับน้ำ มังกรพฤษภกันแล้วก็มีนกรกฎพิจิก แต่คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณพี่รู้สึกว่าเป็นคนเก่านะมากกว่าคนใหม่ คนเก่าที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยคนที่จะย้อนกลับเข้ามาคนที่เคยเดินออกจากชีวิตคุณไปหรือเพื่อนเก่าๆอะไรเงี้ย คุณคิดถึงคนนั้นแหละคุณยังรู้สึกว่าคุณ มองไปข้างหน้าอยู่ยังคงดูอยู่ ถ้าคุณคบใครสองคนในเวลาเดียวกันพี่มองว่าคุณมีคนหนึ่งที่คุณ ปักหลักเอาไว้มากกว่าอีกคนหนึ่งอะนั่นก็คือชาวธาตุน้ำเนี่ยคนเนี้ย นะคะ สำหรับคนที่บอกว่าเป็นโสดโสดสนิทเลยพี่หญิงไม่มีใครเลยในเดือนนี้หนู ยังไงดี อย่าเพิ่งไว้ใจ นะคะอย่าเพิ่งไว้ใจ เอาง่ายๆคือค่อยๆเรียนรู้ไปนั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละขอดูไพ่แองเจิลหน่อยค่ะ Love yourself first นะคะรักตัวเองให้เป็นก่อน ในเดือนนี้คนโสดไพ่แพมบอกว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วคุณจะดึงดูด คนที่ เขารักคุณจริงๆเข้ามาเพราะคุณรู้จักรักตัวเองนะคะ ใบที่สอง separation เนี่ย คนที่เคยแยกจากกันไปอ่ะ คนที่เคยแยกจากกันไปแล้วมีโอกาสย้อนกลับมา หรือไม่ก็คุณอาจจะคบไปได้สักระยะหนึ่งสั้นๆ แล้วมันเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสถานการณ์ที่ คือมันไม่เพียงพอความสัมพันธ์เนี้ย ก็อาจจะมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วอย่างที่พี่บ้าไปนะ10 เหรียญมันได้ทั้งสองแบบ แต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูกแล้วแล้วเขาเข้ามาหลอกลวงคุณเข้ามาใส่หน้ากากใส่คุณ สถานการณ์นี้มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไปไหนไม่ไปไม่ถึงอ่ะคือคุยกันแค่นี้ เป็นแค่การเริ่มต้นคุยแล้วก็สุดท้าย ก็จบลง กลายไปเป็นคนโสดอีกเหมือนเดิม ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับชาวราศีตุลเจอกันใหม่ในเดือนหน้าคิดดีพูดดีและทำดีโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ